แจกแพลนเที่ยวเกาะล้าน ใครอยากได้แพลนแน่นๆ งบดี ต้องดูคลิปนี้ให้จบ เที่ยวฉ่ำกินฉ่ำกิจกรรมฉ่ำ นอนฉ่ำก็เช่นกันจ้า ใครที่กำลังจะไปเกาะล้าน save คลิปนี้ไว้เลยจ้า หรือไปอ่านเต็มๆ คลิกลิงก์ in bio ของเจนเลย มาถึงเกาะล้านก็เข้าที่พักกันเลยค่ะ โรงแรมทั้งสองคืนเจนจองผ่าน agoda ทั้งหมดเลย คืนแรกพักที่สโลรัสพูลวิลล่ารีสอร์ทเกาะล้าน จองผ่าน agoda ราคาดีมากพวกแกแค่สามพันนิดๆเองอะ
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวหน้าห้องด้วย
ที่พักสวยและยังเป็นส่วนตัวมากๆอ่ะ เข้าห้องพักเรียบร้อยก็ไปแว้นมอไซค์กันจ้า ใครที่ชอบขับมอไซค์กินลมชมวิว แกเกาะล้านก็คือวิวดีมาก ขับไปเกาะต่างๆแบบโคตรมันอ่ะ นี่จะไปดูพระอาทิตย์ตกที่หาดเทียนมา ที่หาดนี้เขามีให้เช่าเรือพายเล่นด้วยนะ แล้วยิ่งพายเรือเล่นตอนพระอาทิตย์ตกคือแบบ mood ดีมาก ตบท้ายด้วยการไปกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างทะเลเผาแบบฉ่ำๆมาคืนที่สองจะพักที่รูมเกาะล้าน ที่พักสไตล์มินิมอลมูจิมูใจ
ราคาแค่สองพันนิด
จองผ่าน agoda เหมือนเดิมเลยนะ ใกล้กับหาดและท่าเรือมากๆ เช้ามาแดดสาดส่องเข้ามาในห้องคือสวยสุดๆอ้อลืมบอกที่พักที่นี่ฟรีมอไซค์ด้วยนะ
ๆไป
คือสามารถขับรถไปชมทะเลหาดต่างๆ รอบเกาะล้าน แล้วก็มาแวะคาเฟ่นี่ มาทาท่าเบย์คาเฟ่ คาเฟ่ feel เกาหลีมากแก อาหารน้ำราคาก็ไม่แรงด้วย วิวดีมาก ได้รูปสวยๆฟินๆ ตื่นเช้ามาก็ไปปิดทริปที่หาดตายาย แนะนำให้ไปตอนเช้าจริงๆ เพราะคนไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้ามาตอนเย็น พระอาทิตย์ตกที่หาดนี้ก็สวยนะแก ทั้งสวยและคุ้มขนาดนี้ได้เพราะ agoda ใครสนใจทริปนี้
ค้นหาตาม ยู อาร์ แอล นี้ หรือคลิกลิงก์ในไบโอได้เลยนะ บ๊ายบายค่ะ